สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
เอาอเมริกาโน่ไม่หวานครับ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ รับอะไรดีคะ
เอาอเมริกาโน่หวานปกติแก้วนึงค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ ทรายเอาอเมริกาโน่ไม่หวานแก้วหนึ่งแล้วก็อีกแก้วหนึ่งหวานปกติจ้ะ
แต่ว่าตอนแรกที่บริษัทดีลมามันคนละอย่างนี่ แล้วก็ไม่ได้ตกลงแบบนั้นด้วย
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ลาเต้เย็นอะ
รอสักครู่นะคะ
เท่าไหร่อะ
65 บาทค่ะ เงินทอน435 บาทค่ะ
ไม่คือรายละเอียดมันไม่ได้ไงเขาต้องให้เขาเข้ามาคุยในบริษัท
เป็นไงบ้างพลอย เหนื่อยเปล่า
ไม่เหนื่อยค่ะ
นี่เธอตั้งใจจะโกงฉันหรือเปล่าฉันให้แบงค์พันไปนะทำไมทอนมาแค่นี้อ่ะ
คะ ฉันทอนผิดเหรอคะแต่เมื่อกี้ลูกค้าให้แบงค์500มานะคะ
ฉันให้แบงค์พันแต่เธอทอนมาให้แค่435 บาทเนี่ย
ลูกค้าให้แบงค์500มาจริงๆนะคะ
ยังจะมาโกหกหน้าด้านๆอีกไหนกล้องวงจรปิดร้านอยู่ไหนเปิดมาสิ
คุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะครับผมว่าเราค่อยๆคุยกันดีกว่า
คุณเป็นใคร
ผมเป็นเจ้าของร้านนี้ครับ
เจ้าของร้าน ดีเลยลูกน้องคุณอะโกงเงินฉันฉันให้แบงค์พันไปถ้าคุณไม่เชื่อนะเปิดกล้องวงจรปิดดูได้เลย
คือผมเข้าใจนะครับแต่พอดีว่ากล้องวงจรปิดมันเพิ่งเสียเมื่อเช้า
กล้องเสียบังเอิญไปหน่อยไหมเห็นได้ชัดว่าตั้งใจโกงอะนะ
ผมเชื่อพนักงานของผมนะครับเขาทำงานกับผมมานานไม่มีทางโกงคุณหรอก
จะเชื่อใครเนี่ยมันก็เรื่องของคุณแต่คุณต้องคืนตังค์ฉันไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินส่วนต่างให้คุณเองถือว่าเป็นการขอโทษที่ทำให้คุณไม่สบายใจแต่คุณอย่าเอาเรื่องพนักงานผมเลยนะครับ
ทุกคนลูกค้าหัวร้อนโวยวายหาว่าคาเฟ่ทอนเงินผิดทั้งที่พนักงานก็ยืนยันแล้วว่าบริสุทธิ์กล้องวงจรปิดก็ดันมาเสียอีกแต่เจ้าของร้านใจดียอมจ่ายเพื่อปกป้องลูกน้องน่ารักมากๆค่ะ
เจ้าของร้านแบบนี้แหละที่อยากเจอ เชื่อใจลูกน้องสุด ๆ
ใช่ไหมเจ้าของร้านแบบนี้แหละที่อยากเจอ
อืม เห็นข่าวแล้วอยากไปอุดหนุนเลยครับ
แชร์พิกัดให้แล้วมากันเยอะๆเลย
เฮ้ย เมื่อเช้าผมก็ไปคาเฟ่นี้ บังเอิญถ่ายเซลฟี่ติดพอดี เห็นชัดๆเลยว่าจ่ายแบงค์500
ชัดเลย แบบนี้สงสารน้องพนักงานเลยอะ ทุกคนไปอุดหนุนร้านนี้กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
อเมริกาโน่หวานน้อย
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ รับอะไรดีคะ
ของป้าเพียวมัทฉะหวานน้อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ เพียวมาชอน รับอะไรดีคะ
เอาโกโก้ปั่นค่ะแล้วก็ชีสเค้ก
ได้ค่ะ โกโก้ปั่นชีสเค้กด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ วันนี้คนเยอะ ไว้เดี๋ยวผมทำบัตรคิวมาให้ จะได้ไม่ต้องยืนต่อคิวให้เมื่อยกัน
พี่นายคะ ลูกค้าเยอะขนาดนี้ทรายกับพลอยทำไม่ไหวแน่ๆเลย พี่หาคนเพิ่มไหมคะ อีกอย่างลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอคิวนานด้วย
พี่ยังไม่อยากเพิ่มต้นทุนตอนนี้อะทราย ทำกันสองคนพี่ว่ามันก็ไม่ได้หนักเกินไปนะ ลูกค้าเขาก็รอได้ เก็บร้านเรียบร้อยนะ แล้วพรุ่งนี้ก็มาเช้าหน่อย พี่ว่าพรุ่งนี้ลูกค้าน่าจะเข้าเยอะ
ค่ะ เออพลอย ฉันกลับแล้วนะ
เอ้า ลืมกล่องข้าวไว้ในร้านได้ไงเนี่ย
เอออีฟ ฉันเห็นแล้วนะคอนเทนต์ที่แกลงอ่ะ
เป็นไง คราวนี้ร้านดังสมใจแล้วใช่ปะล่ะ
ลูกค้าคนนั้นนี่น่ะ ทำไมสนิทกับพี่นายขนาดนั้นน่ะ ไม่โกรธร้านเราแล้วเหรอ
ดังได้ก็เพราะเธอไง acting ใหญ่ขนาดนั้น
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วดราม่านิดหน่อยนะ คนก็แห่มาให้กำลังใจเรา
เออ แต่คนที่จะจ้างมาทำคอนเทนต์ก็เก่งดีเนาะ ปั่นเก่งมากอ่ะ
ก็แน่สิ เด็กในสังกัดฉันน่ะเยอะ มารู้วิธีปั่นกระแสโซเชียล แต่ก็ดีนะ ฉันให้มันถ่ายแบบให้เห็นว่าฉันเป็นใคร
เกินคาดจริงๆ ทีนี้ก็สบายแล้วแหละ ลูกน้องฉันยืนชงขาแข็งทั้งวันเลยนะ
บอกแล้วไว้ใจได้ เมื่อคืนนอนดึกเหรอ
หัวถึงหมอนก็หลับเลย เมื่อเช้าไม่อยากจะตื่นเลยอะร่างจะแหลก
ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน ขืนมาเช้ากลับดึกทุกวันแบบเนี้ยได้น็อกแน่
อย่ามัวแต่บ่นเลย เดี๋ยวลูกค้ามาเราก็ไม่มีเวลากินข้าวแล้ว เดี๋ยวฉันไปเก็บของหลังร้านก่อนนะ
เอา มากันแล้วก็เตรียมของรอลูกค้าได้เลยนะ เดี๋ยวก็มาเพียบ
ตอนนี้ร้านเราก็ดังแล้ว ลูกค้าก็เข้าเยอะทุกวัน สิ้นเดือนพลอยกับสายก็น่าจะได้โบนัสเพิ่ม ใช่ไหมคะ
ถ้าพี่ให้โบนัสเรา เราโพสต์ขอบคุณพี่ได้ไหมล่ะ พี่ให้เรา1,500โอเคไหมแต่อย่าบอกทรายแล้วกัน ก็แล้วแต่นะ ไม่เอาก็ตามใจ
เราทรายไม่เหนื่อยเหรอคะ พี่ไม่ห่วงทรายบ้างเหรอ
พี่เป็นเจ้าของ จะเลือกห่วงใครมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่ เราเป็นลูกน้อง ห่วงตัวเองอะดีที่สุดแล้ว
งั้นพลอยขอลาออกค่ะ
งั้นพี่ให้2,000เลย
ไม่ค่ะ
งั้น3,000พี่ได้แค่นี้ แล้วก็โพสต์ขอบคุณให้พี่ด้วย
กี่พันก็ไม่เอาค่ะ ถ้าให้ทนอยู่กับคนเห็นแก่ได้แบบนี้
พลอยพลอยพลอย
พลอยมันเป็นบ้าอะไรเนี่ย อยู่ๆก็ทิ้งบอมลาออกไปดื้อๆทำงานคนเดียวเหนื่อยจนจะบ้าอยู่แล้ว นี่ก็จะ10 โมงแล้วนะ ปกติลูกค้าต้องเต็มหน้าร้าน นี่มันวันอะไรเนี่ย
เป็นไรอะทรายบ่นอะไรแต่เช้า
ก็ดูวันนี้สิพี่นาย เงียบจนจะได้ยินเสียงมดเดินอยู่แล้วเนี่ย ตั้งแต่พลอยลาออกไปร้านเหมือนโดนสาปเลยอะ
เพอเจอเป็นตู่เป็นตาเดี๋ยวคนก็มามั้งวันนี้รถติดน่ายังไม่ออกจากบ้าน
ปกติรถก็ติดทุกวันไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
เจ้าของร้านกาแฟดังสร้างคอนเทนต์ดราม่า ปั้นภาพเทพบุตรใจดีหลอกชาวเน็ต จากภาพที่เห็นจะพบว่าบุคคลที่เคยได้รับบทเป็นลูกค้าใจร้าย ใส่ร้ายพนักงาน รวมไปถึงเจ้าของร้านใจดี ที่เป็นที่ชื่นชมในสังคมณขณะนั้น แท้จริงแล้ว เพียงเพื่อสร้างกระแสให้ร้านกาแฟแห่งนี้ เป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์
นาย เห็นข่าวหรือยังอ่ะคนแชร์เต็มเลย
แล้วมันเป็นอย่างนี้ไปได้ไงวะ
แล้วฉันจะไปรู้ไหมแกไปทำให้ใครแฉหรือเปล่า
เฮ้ยทรายทรายจะไปไหนอะทราย
สมน้ำหน้า อยากเป็นกระแสดีนักใช่ไหม ฉันจัดให้